พระทัพพมัลลบุตรเถระ เอตทัคคะในทางผู้จัดเสนาสนะ พระทัพพมัลลบุตร เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามัลลราช ในอนุปิยนิคม แคว้นมัลละ มีพระนามเดิมว่า ทัพพระราชกุมาร แต่เนื่องจากว่า เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามัลลราช จึงนิยมเรียกกันว่า ทัพพมัลลบุตร เหตุที่ท่านได้ชื่อว่าทัพพะ ซึ่งแปลว่าไม้ นั้นก็เพราะว่า ในขณะที่มารดาของท่าน ตั้งครรภ์ใกล้จะประสูติ แต่ก็สวรรคตเสียก่อน บรรดาพระประยุรญาติ จึงนำศพไปเผาบนเชิงตะกอน เมื่อไฟกำลังเผาไหม้ร่างของพระนางอยู่นั้น ท้องได้แตกออก ทารกในครรภ์ ได้ลอยมาตกลงบนกองไม้ใกล้ๆเชิงตะกอนนั้น และไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย พวกเจ้าหน้าที่ ได้อุ้มทารกนั้น มามอบให้พระอัยยิกาคือยาย อาศัยเหตุนั้น จึงตั้งชื่อท่านว่า ทัพพะ ขณะที่พระบรมศาสดา ประทับอยู่ณอนุปิยนิคม แคว้นมัลละแห่งนั้น พร้อมด้วยภิกษุพุทธสาวก ขณะนั้น ทัพพระราชกุมาร มีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา พระอัยยิกา ได้พาไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพื่อฟังธรรม พร้อมกับชาวเมืองทั้งหลาย ทัพพระราชกุมาร ได้ทอดพระเนตรเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเกิดศรัทธาเลื่อมใส น้อมพระทัยไปในการออกบวช ได้กราบทูลลาพระอัยยิกา เพื่อขอบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระอัยยิกา ก็อนุโมทนา และรีบพามาสู่สำนักของพระบรมศาสดา ท่านได้กราบถวายบังคมแล้ว กราบทูลขอบรรพชา พระองค์ ทรงมอบให้ภิกษุรูปหนึ่ง เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ พระภิกษุผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้สอนตจะปัญจกรรมฐาน แก่ทัพพระราชกุมารแล้ว ในขณะที่กำลังโกนผมอยู่นั้น ทัพพระราชกุมาร ได้พิจารณากรรมฐานที่เรียนมา คือผม ขน เล็บ ฟัน และหนัง โดยลำดับ เมื่อจดมีดโกนครั้งที่หนึ่ง ได้บรรลุโสดาปัตติผล จรดมีดโกนครั้งที่สอง ได้บรรลุสกทาคามีผล จรดมีดโกนครั้งที่สาม ได้บรรลุอนาคามีผล และเมื่อการโกนผมสิ้นสุดลง ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ และอภิญญาหก ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น ต่อมา ท่านได้ตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปจำพรรษาที่กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ในขณะที่ท่านนั่งพักผ่อน อยู่เพียงตามลำพังนั้น ความคิดอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นแก่ท่านว่า เราอยู่จบพรหมจรรย์ สิ้นกิเลสแล้ว สมควรที่จะช่วยรับภารกิจของสงฆ์ ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมบ้าง ดังนั้น เมื่อท่านมีโอกาส จึงเข้าเฝ้ากราบทูลความคิดของตน แก่พระบรมศาสดา พระพุทธองค์ ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่ท่าน แล้วทรงประกาศให้สงฆ์ สมมุติให้ท่านรับหน้าที่ เป็นภัตตุตเทศ คือมีหน้าที่แจกจ่ายภัต จัดพระภิกษุ ไปฉันในที่มีผู้นิมนต์ไว้ และเป็นเสนาสนะคาหาปกะ คือมีหน้าที่จัดเสนาสนะ แจกจ่ายแก่พระภิกษุ ผู้มาจากต่างถิ่น ให้ได้พักอาศัยตามความเหมาะสม ท่านได้ทำหน้าที่นั้นๆด้วยดีเสมอมา ต่อมา พระพุทธองค์ ทรงพิจารณาเห็นว่า ท่านมีอายุยังน้อยนัก แต่มารับภาระอันหนัก ซึ่งควรเป็นหน้าที่ของพระภิกษุมากกว่า ดังนั้น เพื่อให้ท่านปฏิบัติหน้าที่นี้ ได้อย่างสะดวก พระพุทธองค์ จึงทรงบวชให้ ด้วยการยกท่านจากการเป็นสามเณร ขึ้นเป็นพระภิกษุในวันนั้น ด้วยดำรัสว่า อัจฉโต ปัตถายะ ภิกขุโหหิ ซึ่งแปลว่า เธอจงเป็นภิกษุตั้งแต่วันนี้ไป การบวชด้วยวิธีนี้ เรียกว่า ทายัชชะอุปสัมปทา ซึ่งแปลว่า การรับเข้าหมู่โดยความเป็นทายาท ทั้งนี้เพราะพระพุทธองค์ ทรงพิจารณาเห็นว่า ท่านมีคุณสมบัติสมควร ที่จะเป็นพระภิกษุ เพราะการเป็นพระอรหันต์และปฏิบัติหน้าที่เทียบเท่าพระ ในพระพุทธศาสนา มีสามเณรที่ได้รับการบวช ด้วยวิธีนี้สามรูป คือ สารสามเณรสุมนะ สามเณรโสปากะ และสามเณรทัพพะ พระทัพพมัลลบุตร ได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมายจากพระพุทธองค์ อย่างสมบูรณ์ และเรียบร้อยด้วยดีทุกประการ กล่าวคือ ในการจัดการพระไปฉันในที่นิมนต์ ท่านจะคำนึงถึงวัยวุฒิ และคุณวุฒิ ของพระที่จะร่วมไปด้วยกัน ทั้งพิจารณาถึงความรู้จักคุ้นเคยกับทายก อีกทั้งให้พระหมุนเวียน ผลัดเปลี่ยนกันไปตามวาระ และตามความเหมาะสมด้วย ในด้านการจัดเสนาสนะ หรือเสนาสนะคหาปกะ ท่านจัดให้พระภิกษุ ผู้ที่มีอุปนิสัยความถนัด ความคิดเห็น และความรู้ที่คล้ายคลึงกัน พักอยู่ด้วยกัน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกัน และนอกจากนี้ ท่านยังจัดเสนาสนะ ให้ตามความประสงค์ ของผู้มาพัก เช่น ต้องการพักในถ้ำ หรือในกุฏิเป็นต้น ถ้าเป็นเวลาค่ำคืน ท่านจะเข้าเตโชสมาบัติ อธิษฐานให้ปลายนิ้วของท่าน เป็นดุจแท่งเทียนส่องสว่าง นำทางพระอันตุกะ ไปสู่ที่พัก พร้อมทั้งแนะนำสถานที่ อำนวยความสะดวกต่างๆกัน พระอาคันตุกะควรทราบ สมัยหนึ่ง มีพระบวชใหม่สองรูป ชื่อพระเมตติยะ กับพระภุมมชกะ เป็นผู้มีบุญวาสนาน้อย เมื่อได้อาหาร หรือเสนาสนะ ก็มักจะได้แต่ของชั้นเลวเสมอ วันหนึ่ง พระทัพพมัลลบุตร จัดให้ท่าน ไปฉันที่บ้านข้าบดี ผู้มีปกติถวายแต่ของดี แก่ภิกษุทั้งหลาย แต่วันนั้นข้าบดี ทราบว่าท่านทั้งสองมา จึงสั่งให้สาวใช้ จัดอาหารชั้นเลวถวายท่าน คือทำอาหารด้วยปลายข้าว และน้ำผักดอง เสนาสนะ ก็จัดให้นั่งที่ซุ้มประตู มิให้เข้ามาในบ้าน ทำให้ท่านทั้งสองขัดเคืองใจ แล้วคิดว่า ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะพระทัพพมัลลบุตร กลั่นแกล้ง วันหนึ่ง มีนางภิกษุณี ชื่อเมติยามาหาท่าน จึงเล่าเรื่องความทุกข์ให้ฟัง แล้วขอร้องให้นาง กล่าวหาพระทัพพมัลลบุตร ว่าข่มขืนนาง เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำความกราบทูลพระผู้มีพระภาค ขอให้ลงโทษพระเถระ ด้วยการให้ลาสิกขาออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ แล้วตรัสถามพระเถระว่า ดูก่อนทัพพะ เธอจำได้ไหมว่า ได้ทำตามที่ภิกษุณีนี้ กล่าวหาหรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมา ยังไม่รู้จักการเสพเมถุน แม้แต่ในความฝันเลย จึงไม่จำต้องกล่าวถึงตอนตื่นอยู่ พระเจ้าข้า พระพุทธองค์สดับแล้ว จึงรีบสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย สึกนางภิกษุณีเมติยานั้น แต่พระเมติยะ กับพระภุมมชกะ กราบทูลและสารภาพว่า ทั้งหมด เป็นแผนของตนทั้งสองลูก พระผู้มีพระภาค ทรงปรารภเหตุนั้น จึงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุโกรธเคืองภิกษุอื่น แล้วแกล้งโจทย์ด้วยอาบัติปาราชิก ไม่มีมูล ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ด้วยความเรียบร้อยดีทุกประการ เป็นที่พอใจ และยอมรับของพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป แม้แต่ทายกทายิกา ก็ได้รับความพอใจทั่วกัน ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้จัดเสนาสนะ ท่านพระทัพพมัลลบุตรเถระ นิพพานที่เมืองราชคฤห์ โดยก่อนที่จะนิพพาน ท่านได้แสดงฤทธิ์เหาะขึ้นไปในอากาศ ทำสมาธิเข้าสมาบัติ เมื่อออกจากสมาบัติ ก็นิพพาน เตโชธาตุก็พลันเกิดขึ้น เผาสิริละของท่าน จนไม่เหลือเศษแม้แต่เท่าฐาน ณท่ามกลางอากาศนั้น อันเป็นไปตามความประสงค์ ของท่าน